นะคะพัชจะพาเพื่อนๆมาชิมเค้กแสนอร่อยนะคะ จากร้าน Sweet and Soft นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับน้องเจ้าของร้านกัน สวัสดีค่ะ โอ้โห เค้กน่าทานหน้าตาน่าทานมากเลยอะ่ะ ทำเองหรือว่าไงคะ
ทำเองค่ะ
น้องทำเอง
พี่ชายเป็นคนทำค่ะ
พี่ชายผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ ใช่
ยอดเลยอะเพราะว่าหน้าตานี่น่ารับประทานมากเลย อันนี้เขาเรียกเค้กอะไรอ่ะ
เป็นเครปเค้กค่ะ
เครปเค้ก
เครปเค้กใช่ค่ะเป็นชั้นๆเนี่ยค่ะ
โอเคพี่ชอบมากเลยเนี่ย ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้จะชิ้นละ45 บาท
ชิ้นละ45โอ้โหคุณ ไม่อยากจะเชื่อนะคะ ว่าจะมีเค้กราคานี้อยู่นะคะ ยังไงเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าคุยข้างในเพราะตรงนี้จะเดี๋ยวเราคุยข้ามของนะ ค่ะ ค่ะอย่างนี้ต้องมาขอสอบถามนิดนึงว่าร้านเนี่ย ที่นี่เนี่ยเป็นที่แรกหรือว่ามีร้านอยู่แล้วคะ
มีหลายสาขานะคะ ตอนนี้ก็มีลงตามห้างตามซีคอนเดอะมอลล์อะไรอย่างนี้
แสดงว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนที่ใช้ทำแล้วเราก็ส่งออก
ใช่ค่ะ
ถือว่านี่เป็นหน้าร้านหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นหน้าร้านค่ะหน้าร้านใช่
หน้าร้าน แล้วก็เสาร์อาทิตย์น้องมาอยู่นี่
ใช่ค่ะ
และผลตอบรับจากตลาดของเราเป็นไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะที่นี่ใช่ยอดดีมาก
มากใช่ไหม เห็นบอกว่าเป็นเค้กแคลอรี่ต่ำ
ใช่ค่ะเป็น low fat ค่ะ
ใช่กินแล้วไม่อ้วน
ใช่ไม่อ้วน
ดูจากเจ้าของร้านนะคะว่ากินแล้วหุ่นดีนะคะและราคาเป็นไงบ้างคะ3ชิ้น
<laughs> ชิ้นละ39ค่ะสามชิ้น 110 บาทใช
3 ชิ้น 110 บาทโอ้ยตายคุณขาเค้กที่ไหนคะเนี่ยต้องเค้กที่นี่เท่านั้น
่ ถูกมากค่ะ
อะไรที่แบบ บ่อยแบบว่า
ขายดีใช่ไหมคะ
ยอดดีที่สุดสำหรับ ตลาดเราเนี่ย
จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ เพราะว่าสตรอเบอรี่เรานำเข้าจากอเมริกา
ในราคานี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อนะคะมีสตรอเบอรี่สดด้วย
มีค่ะมีสตรอเบอรี่สดขายค่ะ ของอเมริกาค่ะนำเข้ามาเลยใช่
เข้ามาเลย แล้ว มาเจอร้านมาเจอตลาดเราได้ไงคะ
มาเจอตลาดก็คือทางในเว็บอะค่ะ
อ๋อ
โปรโมทไปเราก็ติดต่อ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านด้วย
อ๋ออยู่ใกล้บ้านด้วยดี่จังเลยนะคะเรา
ใช
คนในละแวกเดียวกันนะคะจะมาทำงานด้วยกัน
ค่ะ
อยากจะให้ชวนเพื่อนๆที่เป็นคนนิยมชมชอบเกี่ยวกับเรื่องเค้กแต่ไม่อ้วนมา
ใช่ไหมคะก็อยากจะให้มาเที่ยวที่ตลาดน้ำนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็ ร้านขายของของกินเยอะแยะมากมาย แล้วก็อยากจะให้ลองมาชิมเค้กร้านนี้ดู Sweet Soft Cake นะคะ ก็จะเป็นเค้ก low fat สินค้าเราก็จะเป็นวัตถุแบบวัตถุดิบนี่คือคัดสรรคุณภาพอย่างดีเลยสตรอเบอรี่ก็นำเข้าจากอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ลองมาชิมดูค่ะ
และแต่ราคา
อร่อยมากใช่
นี่พี่ซื้อบ่อยอยู่นะพี่เนี่ยจะมาแต่ยังไม่เคยเห็นอันนั้นเพิ่งเห็นวันนี้เดี๋ยว
<laughs> จะเป็นเครปเค้กค่ะ อันนี้จะมาใหม่
ใช่ จะมาใหม่เดี๋ยวต้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จะมี 45 บาทค่ะสี่อย่าง อันนี้อะไร นี่จะเป็นบานอฟฟี่
น้องเขากำลังขายดิบขายดีนะคะยังไงเดี๋ยวพัด พูดแทนนะคะว่าถ้าอยากจะมารับประทานเค้กของน้องเขานะคะมาที่ตลาดน้ำขนเรียมฝั่งเหนือนะคะทางถนนเสรีไทย60นะคะ จอดรถเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาเลยร้านของน้องนะคะจะอยู่บริเวณริมนะคะริมคลองเลยนะคะก่อนที่เราจะขึ้นเรือไปเที่ยวจะเจอร้านน้องเขาก่อนนะคะ Sweet and Soft นะคะเป็นร้านเค้กของน้องเขายังไงก็แวะเวียนมาชิมก็ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ตลาดน้ำก็เรียนเป็นตลาดสองฝั่งเป็นอาคารสองชั้นนะครับเป็นสีมาในตัวอาคาร